บ้านโจมิกับไปไม่
สุดยอดสำใดผู้เจ้าคืออยากเห็นคักแผน
อืม
ทางกันดานกันดาน เอาเอาลงให้เบิ่งแล้วเด้อนี่เด้อ
ทางเจียง ทางเจียงมันหอดสมัยตะกี้
พระมาฮอดบ้านบ่ธรรมดาได้มันบุญหลาย
กันดานสำใด คืออยากเบิ่งคักแต่
อืม ถ่ายคลิปนะ บ่ได้ถ่ายได้นี่
เวียน
ผู้นำนา วาวบุญสารวัน
เรา เรามาลงยุคแล้วนี่
ในถ่ายแน่เออ
อันนี้มันข้างเพี้ยนนะ
เอาสิได้
วาวบุญสารวันนำนามันทางเด้
อาศัย
ถ่ายแล้วก็ลงเฟซเดซิแท็กนำกันดอกเออ
อพี่น้อง เออ เออทางไปให้ไปหน้าเนี่ย
จานใหญ่เฮา สุริยันสุริยนต์
ย้อนยุคขึ้นไป
สามสิบ
จานสุริยนต์คนมีบุญ
ห้าสิบหกสิบปีขึ้นหลังแล้วนะ
เออครับ
โอ้เขาป้าเขาดงคัก
ห้าสิบปีหกสิบปีขึ้นหลังเขาป่าเขาดงนะพูด โขกได้ไหน โขกปลากิกปลาหั่ง
โหก
เออ
ข้างข้าง
เขาหินแห่คัก
บ้านก็เจ้าอยู่ข้างในนี่ละ น้ำไห้น้ำหน้า สวัสดียอมพอ
โดยโดย
ยังต้มยังหลัน
ต้มเข่า
โอ้
เอาเอา
โอ้หุงเขา เอาหุงเขาหุงเขา กำลังหุงเขาเนาะ
โดย
กินข้าวเที่ยงบ่ ข้าวเที่ยงข้าวบ่ายแล้วนี่เนาะ
เอาไปโดย
เออ เออ อยู่
ไปสวนเขา สวนไปหน้า ไปสารวัตรนั่นแหละ
บ่ได้
ได้มาคนละทางเขา
บ่อยเที่ยวนำ
ไปไป รถเท่าใหญ่
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ย
อ๋อเนี่ย
การเดินทาง
บ้านโจมิกับ
สุดยอดสำใดผู้เจ้าคืออยากเห็นคักแผน
อืม
ทางกันดานกันดาน เอาเอาลงให้เบิ่งแล้วเด้อนี่เด้อ
เจียง
พระมาฮอดบ้านบ่ธรรมดาได้มัน
กันดานสำใด คืออยากเบิ่งคักแต่
อืม ถ่ายคลิปนะ บ่ได้ถ่ายได้นี่
เวียน
ผู้นำนา วาวบุญสารวัน
เรามาลงยุคแล้วนี่
ในถ่ายแน่
มันข้างเพี้ยนนะ
เอาสิได้
วาวบุญสารวันนำนามันทางเด้อพี่น้อง
เฟซเดซิแท็กนำกันดอก
เออทางไปให้ไปหน้าเนี่ย
สุริยันสุริยนต์
ย้อนยุคขึ้นไป
สามสิบ
จานสุริยนต์คนมีบุญ
ห้าสิบหกสิบปีขึ้นหลังแล้วนะ
เออครับ
โอ้เขาป้าเขาดงคัก
ห้าสิบปีหกสิบปีขึ้นหลังเขาป่าเขาดงนะพูด โขกได้ไหน โขกปลากิกปลาหั่ง
เออ
ข้างข้าง
เขาหิน
บ้านก็เจ้าอยู่ข้างในนี่ละ
อีกสามกิโลหอดบ่
น้ำไม่กรุงพุ่น
หน้าแรงเด้อนี่เด้อ
ฮอดเขาก็เลิกแล้วประมาณ
หน้าฝนบ่ต้องห่วง
โล
<laughs> ถ้าสิลุยซ้ำใด
อืม
อ้าว บืนบุกบืนบากมา เพื่ออยากได้บุญ
เออ อย่างต้นนี่คือมีไม้มาขับหลายแต่ว่า ไม้แปลกๆเลย ถ่ายคลิปแนวจะเอาตอน
ห้วยลงหนอง
ปลาดง
หนองลงห้วย
เอาแนววะทำไม
อึบอึบหัววัดหัวเวียง
ไปจะว่าโอ้โห
หัววัดหัวแฝงอ้าว
หัวฟัดหัวแหวง
เอาเด้อพี่น้อง เจริญพรญาติโยมตอนนี้ก็ จะมาแจกของบุกปลาพาดงได้ปะปด ปลาเขาดงงัว ดงอยู่ของอยู่ข้า น้ำทีมโดยบ่าวบุญสารวัน บ่าวเง่าสตูดิโอขุด ไปบุกปลาพาดงมาลงโค้งเคงไปแล้วเด้อพี่น้องไอ้พวกที่ได้บุญ
อ่ะแยกกันนี่มีสองหมู่บ้านด้วยนี่แยกของพี่ก็มีนี่
เจ้าว่าง่ายว่าละบุญบุญเออ พุ่นพุ่นแต่นั่นจนชายหัวแล้ว
อืม
เออพุ่น
ก็มี
ไปแล้วเข้าไปเอาบุญบุญปลามิตรปลาบุปลาบุดง บุดอนพุ่น
มันบอกเก่ง
มี
เก่งก็มี
เออคุณเก่งก็มีเก่ง เก่ง โอ้
เก่งบ้าน
เก่งบาน โอ้ยบ่มีจังหันก็ฉีดนี่ละพิจารณาแถวนี้ละ เออจากบางสกุลรถละของไปกระจูงรถแล้ววะ นั่นบอกคุณแนมหนาพระชุ่มหานสิกินปูนวะ ไปแล้วพอบุญ ปลูกปลามาประมาณสองกิโลแล้วยังบ่ฮอดบ้านที่นั่งอยู่กันสักปาดมาอยู่เลิกอยู่
ตะกี้มันปลูกอย่างหนึ่งเพิ่น
ไก่ก็ดอก ปลา
ลือ คนทิมเลย มันปลูกอยู่ข้าง
ปลากับปลาเขาดงครับพี่น้องเลย
เขา
ปลา
มาเอาบุญมาแจกของเสียผ้าพวกเจ้าก็ได้บุญหลายไปท่านมาก
ยุคา คา
ปลูกอยู่ข้าติ
บาทสองบาทเสื้อผ้าพุละพื้นสองพื้น
บอกกเก่ามันน่ะ
อายุคา
แล้วทีนี้เพิ่นลือออกปลูกใหม่แล้วพวกเป็นบอต่อหนึ่งต่อสองต่อสามติ
โอ้ยเอา เบาบุญเบาเหย้า น้ำทิ่ม โอ้ย แล้ว
ไว้เก่าๆทิมปลูกใหม่
น้ำเห็ดออกคือจะคักเนาะ
เออ บุญละ
ปลาเห็ด
นี่แต่ปลาเห็ดปลา ติ๋วแม่นแล้วลงเห็ดครับ ปลาเขาดงแล้วพี่น้อง แล้วตอนนี้นั่งจักมันอยู่จะได้เด็กหน่อยที่อยู่ใด บ่มีหมองอยู่แล้วหาอยู่ในป่าในดงเฮ็ดไร่เฮ็ดหน้า
วัดหัวแหวงเพียงใด
ขายของในป่าแบบนี้
พี่น้อง เอฟ ซี
ไปติ่ม
เวียนหัวบ่
มีรถเขาออกเลยเหรอ
อย่าหากเด้อ
หอนหอนเงื่อนละหอนหอนแล้ว
พี่น้องเบิ่งคลิปแล้วหากเลยหากเลย
สอบ มาเก็บเห็ด
หอนแล้วละเห็นเงื่อนแล้วเห็นเถียงหน้าแล้ว ปาดมาอยู่ไก่อีหลีพุ่นเงื่อนหลังเช่ๆของอีนางสองคนมั้ง นางหน่อย นั่งขวัญ
ไผมาเฮ็ดเฮือนให้
เฮินเฮินเซ่นั่นแหละ ให้เด็กน้อยสี่คนสามสี่คน
โอ้ยได้เสาเฮือนมาละมา
เอาไปเออ
ถูก
มาฮอดแล้ว
เอาเบือน
อาหารลูกหลานเอาแจกของ
จึบจึบจึบอึบอึบเออ
ไปพูดรถ
เลยว่าคนนี้
คักคักคัก
เออพูดพูดไป
เสียงไห้เสียงหน้า
ฮอดแล้วฮอดแล้วมองแจกเสื้อผ้ามาเอาบุญมาส่งให้ลูกให้หลาน กลางดงกลางป่ากลางดอน
สวัสดี
ครับ
โอ
เสาเฮือนมาแล้ว
้
ลูกกำพร้าอยู่ป่าช้าตัวป่าช้ามันอยู่ปีเดียว
อืม
จึบ
ป่าช้าอยู่ปี โอ้พุ่นป่าช้าเนี่ย
โอ้ย
เอาหอดแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่ะลงรถแล้วพี่น้อง นำของมาแล้วหอดหมอง ที่จะมอบสิ่งของให้เพิ่น โอ้ยไปนั่งตากแดดท่านเนาะบัน
หมู่บ้าน
ฮะ
หมู่บ้านแม่นครับแม่นอ๋อเพิ่นลัดออกมาทางพี่ แม่น โอ้แม่นแล้วมันออกมามันห้วยอยู่หั่นเลย
ตากแดดตากหน้าท่านนะ อืม
เออมันนั่นว่าสิลัดไปแต่พ้นแพงแล้ว สิออกมานี่มันมาบ่ได้ มันหน้าฝน
อยู่ลำบาก
เอาเปิดออกเลย เอาข้าวสารแน่
พอดี ไปไป ไปนำน้องกิ๊กมาพี่บ่ครับ หรือว่า สิไปบ้านเพิ่นบ่
บ้านอยู่ใกล้ๆนี่บ่
แม่นครับอยู่เด้เด้แนมไปก็เห็น
เอามาแจกอยู่นี่เลยก็ได้ตัว
อืม
เออ
อันนะครับไปไปนำเพิ่นก็ได้ครับไปนำไปนำน้องน้องกิ๊กมาแหน่เด้อ
เออมันใกล้มันจะบ่ต้องคนไปเด้อ เครื่องมันหลาย โอ้สิไป
เอ
หน้าแตกเบิดเนาะนี่
อ นี่บ่เตียงเพิ่นซื้อมาให้
อ๋อผมแม่นผู้บ่
โอ้
โดยโดย
เตียงหน้า เตียงหน้าเตียงหน้า
ครับสวัสดีครับ
เบิ่งเฮียนซ่าน เฮียนซ่านลานแป้นเพิ่นอยู่ พี่น้องเอ้ย อยู่เถียงหน้าเด้นะ แอมฟ้าเจ็บตอง นี่ นี่ เออ เฮียนซ่านบ้านซ่านเพิ่น ตตต มันก็อยู่น้ำไห้น้ำหน้า น้ำไห้น้ำหน้า
โดย
สวัสดียอมพอ
โดยโดย
ยังต้มยังหลัน
ต้มเข่า
โอ้ โอ้หุงข้าว เอาหุงข้าวหุงข้าว กำลังหุงข้าวเนาะ
โดย
กินข้าวเที่ยงบ่ ข้าวเที่ยงข้าวบ่ายแล้วนี่เนาะ
เอาบ่ายโดย
เออ เออ อยู่แบบธรรมชาติ
โดย
<laughs> ลกไก่ คอกไก่คอกเป็ด เออ คอกไก่คอกเป็ด โอ้เนี่ยพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
กำลังหุงข้าว หุงข้าวเจ้าเนาะ
โอ้ย
หุงข้าวเจ้า หุงข้าวเจ้าตากแดดบ้านี่ <laughs> เดียนง่าย <laughs> แล้วพี่น้องเดียนง่าย
โอ้ย
หุงข้าวเจ้าตากแดด <laughs> อ่า โอ้พากันมาแตาใส่นอบัด หาบคู่หาบแข้ง เออ เนี่ยเพิ่นอยู่หม่องเพิ่นอยู่พี่น้องเลย อยู่ ได้ห่อนบ่ได้หยังมาแล้วนี่
มะขามค่ะ
มะขาม
โดย
โอ้ขามหวานบ่
ขามหวานขามชมปนเดียวนะ
โอ้หน่วยใหญ่เนาะ
โดยมะขามปลาหมึก
นะพูดอะ มะขามหวานสม <laughs>
โดยค่ะ
ตากแดดตากหน้าโอ้ยพาลูกพาเต้าแข้งแดดแข้งหน้าไปเนาะ
โดยอย่าลงเก็บมะขามนะแม่
ห่อน
อ่อน
ห่อนห่อนห่อน
มาจะบู
เออ เอาของมามอบให้เด้อ
โดย
เอาของมามอบให้พูด
โดยโดย
เพิ่นกำลังขนลงรถอยู่
โดย
อยู่กับ เถียงหน้าเลยตอนนี้เนาะ
โดยเถียงนาเห็ดเฮือนนะยาเอ้ย
เออ
เฮือนแบบเดียวกับเถียงนา
โอ้ อยู่กับไห้กับหน้าเลยจ้ะ
โดย
เอาเอาเขาโฮมก่อนเขา เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปเบิ้งทั้งพุ่นกันเด้อ
โดย